พี่น้องครับ บางคนเพิ่นก็ฮู้ครับ บางคนเพิ่นก็บ่รู้ครับ ว่าหมากแคนตาลูปคือหยังพี่น้อง นี่คือผู้บ่รู้ครับเพิ่นกำลังสิย่างมาเมืองครับ
คือคือมากันสมโอนี่บอก
นั่นครับ พี่น้องหมากแคนตาลูปคือหมากส้มโอ
ก็คือมักแคนตาลูปนี่ล่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะหมกม่วงน้อยหมกม่วงใหญ่อันนี่
อ่านั่นครับ พี่น้องเห็นบ่ผมว่าแล้วเพิ่นบ่ฮู้ครับ
เอ๊ะเดี๋ยวเอ๊ะเดี๋ยว มาเรียกให้ล่ะ
เรียกให้นะเอาเรียกให้เพิ่นนำนะครับ
เรียกอันเออเรียกหา
ห้าสิบ
ห้าสิบบาท
สิบคือกัน
เออ
เอาร้อยหนึ่งโลบ่ตา
เออเออเอออร่อยนึง
ถุงนี่สามร้อยนี่ถุงใหญ่นี่สามร้อย
มันอยู่ผู้เดียวนึง
อยู่ผู้เดียวผมมากินซอย ผมอย่านัดผู้สาวมาให้มื้อแลง
เอาบนหน่วยใหญ่ๆจังสิ
เอ๊ะมันไง
บ่หูจัก
เอาจังสิเนาะ เอานี่เอาถุงนี่มันจังได้สี่หน่วยนี่ กินเท่าละเครื่องหน่วยอยู่ผู้เดียว
เอ๊ะ มัน มันเป็นยังไง
เอาเหล้าร้อยหนึ่งโลดผมยังสิได้เงินหลายไว้
บ่เจ้าอย่าว่าหาอัน
ให้เหล้าเอาโลด
เออเออเออ
นั่นดูนี่
ผมอยากได้เงินหลายแหม
อืม
เอาละอ่ะมาละเอาให้ไหมละ
เออ เอาร้อยหนึ่งเล่าว่า
เอาเอาไป
ร้อยหนึงก็ของอีหลาละ
เออร้อย <laughs> พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่รู้ครับหมักแคนตาลูปคือหยังแต่ว่าเพิ่นก็ซื้อ
จ่ายไปไหนเลยจ้ะ
<laughs> บ่ทันใจ
จังว่าเอาห้าสิบปี
แบ่งหยังครับนี่
จังว่าเอาแบ่งห้าสิบปี
เดี๋ยวเด้อครับ พี่น้องเอาเงินจะค้ำก่อนบาทนี้ พี่น้องครับมีการชิมบักเตียงครับแซ่บแซ่บแซ่บบ่ล่ะ
อร่อยไหม
แซ่บบ่
อร่อยบ่ลูก
เอาดังมาชิมแม่
ลูกละยี่สิบบาทครับแคนตาลูปหวานหอมครับพี่น้องสามลูกห้าสิบครับพี่น้องแคนตาลูปแคนตาลูปลูกใหญ่ในบ่แก่นะครับสามลูกห้าสิบนะครับเปิดเบิ่งครับ
มันคือว่าหวาน
เออ สลัดเลยอีนี่บกจ้อย
ตลาดใกล้เราได้กิน
ลูกละยี่สิบบาทนะครับสามลูกห้าสิบ
เอาหน่วยสูงๆมาผ่าอีกแล้วนี่โดนดิบอยู่
มันคือว่าหวาน
ครับแตงแคนตาลูปนะครับ
มันบ่แซ่บแม่นบ่พาไหมอันบ่
แคนตาลูป
เอาหน่วยสูง
มันบ่หวาน
บ่แก่
เลย
ไหม
นะครับ
มันดิบอยู่ อืมของข่อยห้าสิบบาท
ครับ
แคนตาลูปหวานหอมสดจากสวนครับพี่น้องเกินบอกนะครับ
จักมาได้ถุง เบิ่งร้านเบิ่งป่า
แตงพัน
บ่แม่นดอกแตงนี่มันจั่งสีสวย
โอ้สีสวยสวยบ่แม่
อันนี้สีสวย
แม่เราว่าสีสวยครับ พี่น้อง เราสิชิมเด้อบาดเฮ็ดแต่ชิมปาดเถินนั่นได้ชิมนำ
จ้า
เขาคือฝันจังซั่นบ่ได้กัดจั่วรถติโอ้ยเราชิมชิมบางยายป๊อดยายเราหอบเอาเลย
เอาเดี๋ยว
แม่สิกินแบบบ่ถอดแม็กติแม่
อืมบ่ถอดก็กินเข้าไปทั้งสองโลด
แม่เราบ่ถอดแม็ก
ข่อยบ่
ชิมเลยแม่ ผมบ่ชิมเลยแม่ ผมชิมอยู่หมดมื้อ
โอ้ยจังไดว่าซิมอยู่หมดมือเนาะบ่ปาดจักเที่ย
ผมบ่มีมีดผมให้ชิมอยู่หมด
นั่นแล้วคนย่านอันคนย่านได้ปาดให้คนซิมแต่บักนัดเขาก็ยังอันพาให้คนซิมเนาะ
ชิมบ่ได้แม่หน่วยนี้สามสิบบาทครับชิมนี่คือเจ๊ง
มันบ่แจ้งเนี่ย
เออบัดนี้แม่เลาชิมแล้ว